เมื่อคราวที่ขงเบ้งป่วยลาโลกไป ในระหว่างที่ทำศึกกับวุยก๊กทำให้กองทัพต้องล่าถอยกลับฐานที่มั่น เพื่อให้กองทหารถอยทัพกลับอย่างปลอดภัย ก่อนจะจากไปขงเบ้งกำชับให้ปิดข่าวการเสียชีวิตของตนเองให้มิดชิด และสั่งห้ามทหารทุกคนไว้ทุกข์และห้ามแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจ และยังสั่งการให้เอียวหงีต่อโลงสำหรับบรรจุร่างของตัวเองในท่านั่งนำเมล็ดข้าวสารจำนวน 7 เมล็ดใส่ไว้ในปาก พร้อมกับจุดโคมไฟรองไว้ภายใต้ที่นั่ง เพื่อเป็นการรักษาดาวอายุของเขาให้สว่างไสวบนท้องฟ้า เมื่อซูมาอี้เห็นดาวประจำตัวขงเบ้งยังคงฉายแสงไม่ได้ร่วงหล่น ก็จะไม่กล้านำกำลังทหารติดตามมา ด้วยความเป็นห่วงทหารของตน ขงเบ้งได้จัดทำหุ่นรูปตัวเองไว้เพื่อใช้สำหรับการเตรียมการในการถอยทัพ และมอบหมายให้เกียงอุยนำกำลังทหารจัดตั้งทัพในรูปแบบหน้ากระดาน เตรียมรับมือกับทหารสุมาอี้อีกด้วยสุมาอี้เห็นดาวประจำตัวขงเบ้งตกลงถึง 3 ครั้ง 3 ครา จึงเชื่อว่าขงเบ้งวางกลอุบายให้ทหารนำคบไฟไปทิ้งไว้บนหน้าผา หลอกให้หลงเชื่อว่าขงเบ้งสิ้นชีพไปแล้ว และนำกำลังทหารบุกเข้าโจมตีสุมาอี้เกรงจะต้องกลอุบาย จึงให้ทหารออกลาดตระเวนเพื่อสืบข่าวการเสียชีวิตของขงเบ้ง เกียงอุยและเอียวหงีนำกำลังทหารจำนวนพันนายไปดักซุ่มรอคอยทหารสุมาอี้ที่บริเวณเนินเขาแห่งหนึ่ง เมื่อทหารสุมาอี้มาถึงก็จุดประทัดให้สัญญาณ ทหารขงเบ้งที่ซุ่มรอคอย ก็ส่งเสียงโห่ร้องอื้ออึง บนบริเวณเนินเขาทั้งสองด้าน พร้อมกับบุกเข้าโจมตีสุมาอี้เห็นกำลังทหารธงศึกจารึกชื่อและหุ่นรูปขงเบ้งที่นั่งบัญชาการอยู่บนรถศึก พร้อมพัดขนนกก็จำได้ ตกใจชักม้าหยุดอยู่กับที่ ส่วนกองกำลังทหารของเขาถึงกับทิ้งอาวุธหนีตายกันอลหม่านสุมาอี้เห็นดังนั้นจึงสั่งกองกำลังถอยทัพแบบไม่คิดชีวิต และนี่คืออีกครั้งที่กลยุทธ์ยืมซากคืนชีพของขงเบ้งที่สามารถช่วยรักษาเมืองเกียมก๊กและถอนกำลังทหารได้อย่างปลอดภัย